เช้าวันหนึ่ง หมีน้อยเดินเล่นริมลำธาร แสงแดดอุ่นๆส่องมากระทบผิวน้ำที่ไหลเอื่อยๆ ช่างสวยงาม หมีน้อยเห็นอีกฝั่งของลำธาร มีทุ่งดอกไม้สีสันสดใส เขาอยากจะข้ามไปให้ได้ หมีน้อยก้าวเข้าไปใกล้น้ำ แต่กระแสน้ำไหลแรงกว่าที่คิด ใบหญ้าและกิ่งไม้เล็กๆลอยไปตามน้ำอย่างรวดเร็ว หมีน้อยลองก้าวลงไปทีละน้อย แต่แรงน้ำผลักจนเกือบล้ม เขารีบถอยกลับขึ้นฝั่ง สีหน้าตกใจ หมีน้อยนั่งนิ่ง คิดหาวิธีใหม่ รอบๆมีหินใหญ่เรียงรายตามลำธาร เขาลองใช้วิธีปีนขึ้นบนก้อนหิน แล้วค่อยๆข้ามไปทีละก้อน แม้จะช้าแต่ปลอดภัยกว่าการฝืนลงน้ำตรงๆ ในที่สุด หมีน้อยก็ข้ามมาถึงอีกฝั่งสำเร็จ เขายืนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ที่สวยงาม สีหน้ามีความสุขและภาคภูมิใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทกับสิ่งเล็กๆรอบตัว และจงคิดหาวิธีก่อนลงมือทำเสมอ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้สนุกไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ